วันนี้นะคะก็ได้มาเสริมขมับที่ฑิตาคลินิก เคยทำตาไปแล้วคุณหมอแนะนำดี แล้วก็เคยเติมไขมันมาแล้ว ก็คุณหมอก็แนะนำดีดูแลดี โดยรู้จักฑิตาคลินิกจากรุ่นน้องที่รู้จักกันแนะนำมา แล้วเราก็แนะนำให้หลายคนเลยมาทำตา ทุกคนชอบค่ะ เพราะว่าคุณหมอแนะนำดีดูแลดีมากทำตาออกมา สวยเป็นธรรมชาติ เสริมขมับพี่ก็เลยโอเค เพราะว่าขมับมันตอบพี่ก็เลยอยากมาเติมให้มันใบหน้ามันดูมีมิติขึ้น ให้มันดูหวานขึ้น จะได้เพื่อลดโหนกแก้มลง ค่ะ หลังจากเสริมขมับไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้ามันดูมิติขึ้นตรงโหนกแก้มอะค่ะ มันดูเด่นน้อยลง เพราะตอนที่ขมับมันตอบ มันจะทำให้เราเห็นโหนกแก้มชัด แล้วเรามันจะเหมือนคนมีอายุอะค่ะ แต่ว่าทีนี้พอหลังจากเสริมมาแล้วมารู้สึกหน้ามันดูอายุลดลงหน่อยนึงโหงวเฮ้งมันเริ่มดีขึ้น ดูทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นด้วยนะคะฑิตาคลินิก คุณหมอเยี่ยมมากๆเลยค่ะ